สิ่งที่ผมถ่ายทอดมา มันก็ล้วนอยู่ใน กฎเกณฑ์ที่มีอยู่แต่ว่าออกมาแบบตัวผมครับ
มันต้องมองการไกลมองข้ามช็อต เป็นผู้นำของ ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ ผมพูดว่าความจริงใหม่ความดีใหม่และความงามใหม่ อันนี้คืออุดมการณ์ แต่ศิลปินเมื่อมีอุดมการณ์สร้างบุคลิกจนสังคมยอมรับจนเกิดเป็นลัทธิเปิดเป็น แนวร่วมของสังคมแล้วศิลปินก็มีสิทธิ์ที่เขาซื้อแล้วซื้ออัตลักษณ์ซื้อแล้วก็สามารถประยุกต์ นี่ไม่ให้ขายตัวนะฮะ ประยุกต์ให้เหมาะกับตลาดแสดงว่าศิลปินเป็นผู้ชี้นำตลาด ผมถามต่อว่าไอ้ซอฟต์พาวเวอร์ที่มีทั้ง tangible กับ intangible รูปที่ใจเห็นสู่รูปที่ตาเห็นเนี่ยตัวชี้วัดคือการครีเอทีฟงั้นไอน์สไตน์ไม่บอกเลยว่าความคิดสร้างสรรค์ สำคัญกว่าความรู้ เมื่อความคิดสร้างสรรค์สำคัญกว่าความรู้แล้วใครล่ะ ที่มีศักยภาพที่สร้างสรรค์ผมพูดตรงนี้นะเป็นความเห็นส่วนตัวทุกอาชีพของมนุษย์ครับ มีครีเอทีฟทั้งนั้นวิจัยนวัตกรรม เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักการเมืองถ้ามีคุณธรรมมีธรรมะธรรมชาติธรรมศิลป์ มีความสร้างสรรค์หมด เราต้องเป็นผู้ที่ต้องสร้างอัตลักษณ์ตัวเองก่อนสร้างแบรนด์ แล้วคนฝ่ายตลาดเข้ามาซื้อแบรนด์เราแล้วไป apply ประยุกต์ใช้ประยุกต์โดยเราหรือคนมาช่วยประยุกต์ก็ได้หรือใช้ AI มาช่วยประยุกต์ก็ได้นั่นคือโลกต่อไป อดีตมันเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันไม่มี AI มันก็มีเครื่องมือทำ reprint หรือ copy กันไป หรือเป็นทฤษฎีเป็น ism อันนี้ผมคิดว่าตอบโจทย์ที่อาจารย์สุธีถามมีประโยชน์มากเพราะฉะนั้นตัวศิลปินจะต้องมี มาถึงจุดนี้นะก็ต้องสร้างอัตลักษณ์สร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์คือความจริงความจริงคืออะไรครับขออนุญาตรบกวนความจริงคือปรัชญาแนวคิดของแต่ละคนความดีคือ output impact ที่ต้องมีจริยธรรมนะ เนื้อหาต้องมีจริยธรรมกับมนุษย์เขาจึงมีคำว่าศิลปะบำบัดศิลปะเพื่อนู่นเพื่อนี่นี่ไงต้องมีจริยธรรม ถ้าคนไม่มีจริยธรรมมันก็อาจจะเอาศิลปะไปแอบอ้างทำจัดอีเวนต์ แบบไม่ชอบแหละผมจะไม่พูดประเด็นนะ ฟังให้ดีนะต้อง adapt ตัวเองไปตามยุคสมัยแต่ไม่ adapt ตัวเองเพราะเงิน หรือ คำสั่งหรือคำขอร้องของนายทุน อันนี้อันตรายอันนี้ผมยังยืนยันเมื่อกี้ที่ชัยรัตน์พูดตอนนั้นผมซื้อ เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายคือทั้งหมดทั้งสิ้นมันกลับมาโครงสร้างเดิมนะศิลปินแต่ละคนที่นั่งบนเนี้ยสี่คนเนี่ยมันก็มีรูปที่ใจเห็นไม่เหมือนกัน นั่งทั้งสี่คนเนี่ยทั้งเข้มทั้งอาจารย์สุธีทั้งอาจารย์สมวงศ์กับผมเนี่ย เอาดอกบัวมาใส่แจกันตั้งตรงหน้าเขียนเนี่ย ไม่เหมือนกัน ถ้าทุกคนมีอัตลักษณ์ ทุกคนมีความเป็น mindset ทุกคนมี my heart my head และ my hand ของเรา ก็จะไม่เหมือนกันแต่โลกยุคใหม่ต้องการ my heart my head ของอาจารย์ปรีชาของสมวงศ์ของอาจารย์สุธีของเข้มหรือของปกรณ์หรือของทุกคน เขาต้องการการ sharing ครับ sharing อย่างไรโดยที่ไม่เสียอัตลักษณ์ sharing ยังไงที่ไม่เสียซอฟต์พาวเวอร์รวมๆของคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ไทยอยู่ตรงไหน
ก็ทำออกมาด้วยความจริงใจแล้วกัน
นั่น
แล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง
นี่
แค่นั้น
หัวกะทิ
โอเค ขอจบการเสวนาเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ลาวัณย์ อุปอินทร์นะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์นะคะ กล่าวเปิดพิธีเปิดงานให้ศิลปินชัยรัตน์เลยค่ะ
งานครั้งนี้เป็นงานของศิลปิน เป็นรายที่ 6ที่ได้รับเชิญมาในงานแสดงที่นี่ มีงานประติมากรรมคืองานปั้นร่วมด้วย ซึ่งทำให้เกิดความประทับใจอย่างมากเลยค่ะ
เขาจำลองโลกทั้งโลกในมุมมองเขาแบบง่ายๆใช้วัสดุจากสวนถาดหรือบอนไซง่ายๆจริงสวนถาดหรือบอนไซมันก็เป็น art แล้วล่ะ ที่ศิลปินเขาจำลองมาขั้นหนึ่งเขาก็ literature review ดึงมาอีกแล้วก็มาสร้างความหมายใหม่ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านไปดูไอ้ความ simplicity ความง่ายๆความเป็น found object ที่บริสุทธิ์ใจแล้วทำออกมาประกอบ เป็นที่ท่านอาจารย์ลาวัณย์บอกว่า จาก3มิติ จาก2มิติจากจิตรกรรมกลายเป็น3มิติจาก3มิติมันเป็น found object อะไรก็ไม่รู้ที่ผสมกลมกลืนกันหมดเลยบางคนดูเอ๊ะมันงานเซรามิก แต่ไม่ธรรมดาครับ เป็นงาน paint มาอยู่ได้ไงกับเซรามิกตรงนี้ เพราะ เป็นคำสั่งของหนูเข้มเขารูปที่ใจเห็นครับแล้ววันนี้จะเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปดูทฤษฎีหรือการประกอบด้วยจิตบริสุทธิ์ของหนูเข้มกันนะฮะขออนุญาตเรียกชื่อแบบ ที่คุ้นชิน ก็เรียนเชิญครับเป็นความภาคภูมิใจงานนี้นะฮะขออยากเราช่วยกันดูช่วยกันเชียร์และถ้ามีปัจจัยช่วยกันซื้อได้ก็ยินดีนะครับ ฝากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ก็ ครับ
ขอบคุณอาจารย์
ก็ขอบคุณอาจารย์ลาวัณย์ อุปอินทร์นะครับ แล้วก็เจ้าของสถานที่คุณพี่อิฐด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณอาจารย์ปรีชา เถาทองนะครับ แล้วก็อาจารย์สมวงศ์แล้วก็อาจารย์สุธีนะครับ ที่มาเป็นเกียรติมาในงานของกระผมในครั้งนี้นะครับ ผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ และขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยากให้พี่ๆทุกคนเข้าไป ดูงาน FIND LINE LAND ในครั้งนี้นะครับ เข้าไปในโลก ของผมจินตนาการครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
왜 채원실래 밝게 가미냐 산타 루시아 산타 루시아 왜 채원실래 밝게 가미냐 산타 루시아 산타 루시아.